คำเตือนไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาดูกันนะคะ เลขเซียนนะคะ ของแต่ละเซียนมีเลขใครเข้ามั่งเนาะนะคะท่านผู้ชมเราก็ต่องวดกันวันที่6ผลออก091847นะคะท่านผู้ชมนะคะ เสียดายของเซียนใหม่บักคักนะคะมาดูของเอดมินก่อนเนาะของเอดมินก็โอ้ยเจาะกับว่าให้ท่านผู้ชมเข้าเนาะเลขในตารางนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขล็อกกำลังวันนะคะอันนี้ ก็เข้าอยู่นะคะ เลขล็อกกำลังวันเด่น8รอง4บ่มีอันเลข4นะคะท่านผู้ชมแอดมินบ่ได้เจาะให้บ่เข้าเนาะนะคะ อ่ะเลขในตารางก็เข้านะคะ เราก็มาดูกันที่ของน้องจ๋านะคะท่านผู้ชมสูตรเม็ดเดียว น้องจ๋านะคะ เจาะ73 74 78นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮง เข้า หน่วย7 47เนาะเป็น57แม้ท่านผู้ชมนะคะ57กับ18เด็กเพิ่นมีแต่หลัก8แต่ว่าบ่เข้าหรอกนะคะท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเนาะเลขหลักหน่วยของพ่อเฮง นะคะก็ถือว่า เด่น8นะคะท่านผู้ชมนะคะงวดนี้ ก็เข้าแต่เลขเด่นนะคะโอ้ยเสียดายของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมมาเข้าคักแต่ของเพิ่นแต่ว่าเข้าดิวิ่ง8รอง4นะคะเจาะ4 9กับ83นะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะก็ ยังไงก็ ขอโทษแทนเซียนนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เลขก็ ของเซียนใบนะคะของเซียนใบก็ให้วิ่ง8นะคะท่านผู้ชมมีแต่82นะคะ ก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนชุดสรุปของเอดมินบัดเข้าตั้งแต่เลขตัวกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเอดมินบอกว่าเลขหวยออกบ่อยวันที่วันพุธ7447เนาะนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นชุดสรุปนะคะชุดสรุปก็เข้า ตอนแรกว่าจะไม่สรุปหวยออกเลี่ยนกัน2มือเนาะนะคะท่านผู้ชมกลางเทียก็คิดว่าท่านนะ อ่ะนะคะก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าเลข8มาชนกันหมดทุกเซียนเลยนะคะท่านผู้ชม ของเซียนใหม่ก็น่าเสียดายเนาะของพ่อเฮงก็ เสียดายของน้องจาก็เข้าแต่ตัวกลับนะคะ74งวดนี้นะคะเรามาดูกัน นะคะต่องวดเนาะนะคะ งวดวันที่6นะคะผลออกนะคะก็มีเด่น0นะคะงวดนี้นะคะอันนี้เป็นเลขล็อกกำลังวันนะคะท่านผู้ชมก็เข้าดีแต่ว่าเอดมิน เจาะ จับบ่เข่านะคะเพราะว่าจับเลขน้อยตัวนะคะ เราก็ดูกันที่ในตารางนะคะ มี9นะคะ ส่วนตัวที่แอดมินจะให้วิ่งนะคะเด่นวิ่งก็คือ0นะคะวิ่ง0รอง7เด้อนะคะงวดนี้ วิ่ง0นะคะรอง7นะคะรอง7นะคะ แต่ว่ามีตัวกันอยู่ตัวหนึ่งนะคะก็คือ10 01ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นหวยออกบ่อยวันพุธโอ้ยวันศุกร์นะคะพูดผิดเนาะนะคะ ส่วนตัวที่ โอ้ของน้องจ๋าวิ่ง7สุดเม็ดเดียวเพิ่นก็เข้าเว้นงวดเข้านะคะท่านผู้ชมก็เข้าดีอยู่เพิ่นก็เจาะให้งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมวิ่งเก่า มาเบิ่งกันต่องวดว่า น้องจ๋านะคะจะ เจาะ ตัวเลขนะคะ เลขวิ่งเพิ่นนะคะให้เฮาตัวใดเนาะนะคะ ส่วนของเซียนนะคะก็โอ้ยรอเซียนใหม่อีกแล้วท่านผู้ชมไปได้ หลักหน่วยหลักสิบของเพื่อหิงนะคะ8งวดนี้นะคะ นี่97นี่จะบ่เบิ่นบ่ท่านผู้ชม อ่ะลองดูนะคะ0อ่ะ เอ็ดมินจับเลขหน่อยตัวเด้งวดนี้นะคะ07นะคะ57 95นะคะอันนี้ จับ บริจับหมดทุกตัวเนาะนะคะ แล้วก็39นะคะ39พยาบาลประกาศยังเนาะบัดนี้39 73 39 73นะคะเด่นสุดๆส่วนวันศุกร์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเลขล็อกกำลังวันศุกร์นะคะ0นะคะ0มาแรงบางวัดเนี่ยนะคะ0 03บริจับเด้อนะคะบางครั้งก็จะมา03ก็ได้เนี่ย นะคะ เลข3บ่มาเฮาก็บ่เอาใส่แล้วท่านผู้ชมเนาะคันบ่มาจังซี่เฮาก็แต่ว่าอันนี้เป็นเลขล็อกแอดมินก็ ทำตามสูตรนะคะทำตามเลขล็อกเนาะนะคะ ก็เอาที่7305นะคะ0550ประมาณนี้เนาะนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเดี๋ยวแอดจะไปสรุปอีกที่นึงว่าเลขออกบ่อยวันศุกร์มันมีอยู่ตัวที่เด่นๆอยู่ในข้างงวดที่ผ่านมาเด่น4774เนาะนะคะ09อีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าบ่ได้เอานะคะอ่ะเอาจับ6ตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ07นะคะ07นะคะ57 39อันนี้เป็นตัวเด่นๆนะคะอันตัวเด่นเลขล็อกกำลังวันอัน กำลังวันศุกร์แต่ว่าวันศุกร์นี่หามานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะไปวิเคราะห์หัวอีกที่นึงเนาะว่ามันมาหาอย่างเนี้ย53อีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ตัวกันไว้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ตัวกันเลขออกบ่อยวันนี้ก็มี53เด้คันบ่มา53เฮาเอา52คัน3บ่มานะคะ เดี๋ยวจะไปสรุปอีกที่นึงเนาะนะคะ0มี5มี0มี5มี0มี7นี่นะมี3ตัวแล้วท่านผู้ชมที่มาวันศุกร์ ถ้าเกิดเลข3มาเอา2ใส่เลย52นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปสรุปอีกที่นึงเนาะนะคะ นะคะก็ เป็นแนวทางนะคะ แนวทาง ท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเพราะว่าแอดมินก็เฮ็ดให้เป็นแนวทาง วิเคราะห์หวยนะคะสำหรับแนวทางวันศุกร์นะคะวันนี้เป็น ตรงกับวันที่6นะคะท่านผู้ชมเนาะ1 1 1นี่จะยังคงเหลือบ่แต่สังเกตเบิ่งว่าคันมาแล้วเลขตัวนั้นจะบ่หนีอีกตัวหนึ่งนะคะ มาดูของน้องจ๋ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะน้องจ๋างวันนี้ให้วิ่ง9นะคะ9ตัวเดียวโคโลนะคะเม็ดเดียวของเพิ่นนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมน้องจ๋าให้มาแล้วนะคะ วิ่ง9นะคะ ส่วนมากเพิ่นจะให้วิ่งบนเด้ท่านผู้ชมแอดมินลืมบอกว่างวดที่ผ่านมา7บนนะคะ เพิ่นมีแต่จะให้บนนะแต่ว่าบ่แน่บ่นอนนะคะท่านผู้ชมบางครั้งก็มาล่างก็ได้นะคะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้4ก็มา4อยู่4อัน4ข้างหน้านะคะงวดนี้ให้วิ่ง9บนนะคะ วิ่ง9บนนะคะ90 91 92 94 93 97 98 95ส่วนตัวที่เลข9ที่ไม่ได้เจาะเนี่ยนะคะมันก็หลายตัวเนาะอันนี้เพิ่นจะเจาะตัวเน้นๆออกมาให้นะคะ เน้นๆก็จะมีอยู่4คู่เด่น93 91 92 94นะท่านผู้ชมเนาะ ที่96หรือว่า9ที่บ่มีในนี่ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะว่า90ถึง99ประมาณนี้เนาะ บนนะคะบน อันนี้สูตรเม็ดเดียวของน้องจ๋านะคะเพิ่นว่าโอ้ยขอปวดหัวเอาเลขเด่นๆมาโหลดเลขเด่นบ้านเพิ่นนะคะผู้ชม ก็ พิจารณานะคะคัดกรองดูให้ดีๆสักก่อนเด้อก่อนจะลงทุนนะคะก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะของแต่ละเซียนนะคะ91นี้ก็เป็นตัวเด่นๆเน้นๆ91 92 94นะคะ93ที่95คนดูพี่ท่านผู้ชม95 98 97 90นะคะ มักของน้องจ๋ากะพิจารณาเบิ่งกับมาเข้าของแอดมินนำบ่นะคะก็เข้ากันอยู่นะคะก็มีอยู่9 95นะคะ95 97บ่ได้เอานะคะผู้ชมอันนี้ก็จับชุดน้อยตัวอันนี้เป็นตัวที่แบบบนล่างนะคะ ที่แอดมินจับแบบนี้ก็คือถ้าเกิดมากก็จะมาบนมาล่างนะคะของเพิ่นนี่คือเพิ่นให้บนสูตรบน นะคะสูตรบนเม็ดเดียวเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะเฮากลับมาเบิ่งต่อของเซียนใหม่และของพ่อเฮงนะคะ เซียนใบเพิ่นก็เสียใจนะท่านผู้ชมเพิ่นอันเห็นเพิ่นเมื่อเช้านี้เพิ่นว่าโอ้ยผิด1แต้ม882นะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้ พิจารณาเบิ่งนะคะ มีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีเงินมีทองเป็นกระเป๋าอันต่ำคือเก่าแล้วท่านผู้ชมนะคะ เลขล็อกกำลังวัน